เปาจุนอาศัยธูปหอมนี้ ขอให้200กว่าชีวิตตระกูลฟูเหยียนไปสู่สุคติด้วย
ท่านอ๋อง ท่านแม่เฒ่า คุณชายฟูเหยียน แต่เท้าเปาต้องหาหลักฐาน ล้างมลทินให้กับท่าน
เจ้าหู
ใต้เท้า คำสั่งเสียสุดท้ายของท่านอ๋องให้ท่านช่วยหาแผ่นศิลาตระกูลฟูเหยียน แล้วก็รักษาไว้เรื่องนี้ฟังดูแปลกนะ ครอบครัว200กว่าชีวิตถูกประหารชีวิต แต่ที่เขาเป็นห่วงคือแผ่นศิลาเพียงแผ่นเดียวเรื่องนี้มันไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย
ท่านอ๋องบอกไว้ ในแผ่นศิลามีความลับสวรรค์ จางหลงเจ้าหู
ครับ
เจ้าสองคนลงไปดูที่ข้างบ่อน้ำสิ
ครับ